สวัสดีครับ
สวัสดีคร
พวกเราสายเลือดวาย MyBloodTaste
ับเลือดวายมาเทสนะจ๊ะอ่ะ
กลับมาต่อที่เมื่อกี้ส่งมา
ใช่นะครับส่งเราส่งไม้มาแล้วนะครับนั่นก็คือ
กับน้องโชกุน
ใช่กับน้องโชกุนนั่นก็คือ
นี่คือเอ็ม วี ตัวแรกของโปรเจกต์ของโซโล่
ตัวแรก เป็น solo single ของน้องโชกุนยายกุลของฉันเอง
ใช่ ก็คือเปิดมาแบบดึงอ่าอะไรนะ เหล่า user ให้มาแบบ เตรียมตัวดูได้เลยเพราะว่าโชกุนเป็นเพลงแรกของโปรเจกต์โซโล่เออน้องเป็นเพลงแรกเลยใช่
อ๋อ อ๋อ อ๋อของเราเป็นของแรกด้วย
แล้วบอกเลยว่า แซ่บ
อืม
ชุดโชกุนแซ่บมาก
เหรอแค่ดูชุดก็คุมแล้วเหรอ
จริง คุ้ม
อ่ะได้โอ๊ยคือขอโทษนะคือมันนั่งกันสองคนแล้วพยายามจะนั่งยังไงให้มันแบบ
balance
balance ภาพ
แล้วเพิ่มโชกุนมาตรงนี้ไหมปิ้งนี่ปิ้งเนี่ยคนละชุด
ให้มันไม่เหลือเยอะให้มันไม่เหลือน้อยอะคุณผู้ชมเข้าใจปะเออแล้วเราก็ไม่ได้ตัวเล็ก นั่งหน้ามากก็ตัวใหญ่นั่งหลังมากก็ไม่เต็ม
เศร้าอ่ะเออ โอ้โหพูดเรื่องตัวใหญ่แล้วมึงดูเอวน้องโชกุนขอร้
โอ้โหยี่อ่อยว่าต้นแขนยี่ออย
อง เออ คือทั้งตัวโชกุนแล้วเหรอ
โยนเลยโยนก่อนเอออ่านะครับสำหรับเพลงของน้องโชกุนนะครับก็เชื่อได้ว่าคนที่ดูตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแต่ถ้าใครยังไม่รู้จักเนี่ยก็คือเพลงชอบไหมไหนลองบอก
โยนเลยดิ Just Talk
just talk นะครับ
มาเราไปดู Official เอ็ม วี ของน้องกันนะครับ
ซึ่งเพลงพี่ออยก็คงฟังมาแล้วเยอะแยะมากมาย
อ่าเพลงเพลงนี้ฟังแล้วเพลงนี้ฟังแล้วแต่ว่าเอ็ม
อืมอืม
วี ยังไม่ได้ดู
ใช่อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันจ้าก็กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ้ะพร้อมแล้วก็ไป แค่เดินก็ชนะแล้วจ้ะ เออดิ
แววตาคู่นั้นของเธอฉันเห็นว่ามันมีความลับ จะคุยก็คุยจะทักก็ทักไม่จำเป็นต้องอายที่อยากจะเสี่ยงก็มาได้เลยไม่ต้องหลบไปไหน
เฮ้
I'll take you to my way I'll take you to my world ไม่มีเวลาอยากให้เธอคิดและทำตามหัวใจ เรามาสรุปกันเลยวันนี้จะดีไม่ดีก็ปล่อยไว้แค่เรื่องที่เกิดกับเราเท่านั้นไม่มีใครเข้าใจ I'll take you to my way
ซอมบี้เหรอ
อืม เหมือนซอม
I'll take you to my world ถ้าเธอตั้งใจจะบอก Don't worry
เป็นซอมบี้ดอกไม้เหรอ
เออเออ
และเธอในหัวใจจะมีอะไรที่เธอคิดว่าดี ต้องคุยกันตอนนี้ We just talk about love baby
เฮ้
เธอชอบฉันก็แค่บอก I'm ready but are you ready
เฮ้
นี่เราฟังตั้งนานแล้ว Let's just talk about you baby ชอบมากไหมไหนลองบอกเธอชอบเธอก็จองไว้เพราะใจฉันก็ยังว่าง
น้องจำเหรอ
เออ
และฉันจะปล่อยให้โลกมันหมุนพร้อมเข็มนาฬิกาแต่ช่วงเวลาที่ได้มีเธอ
อะไรอ่ะ
มิตะเหรอ
บ้า มิตรจะมิจิตมิตรใจเวอร์คุณนะ
I'll take you to my way I'll take you to my world
คิดนะ
จินนะ
โอ้ย
แม่จินแล้วนะ
โอ้ยดีเกิน
เธอในหัวใจจะมีอะไรที่เธอคิดว่าดี ต้องคุยกันตอนนี้ We just talk about love baby เธอชอบฉันก็แค่บอก I'm ready but are you ready นี่เราฟังตั้งนานแล้ว Let's just talk about you baby
เบเบ้
ชอบมากไหมไหนลองบอกเธอชอบเธอก็จองไว้เพราะใจฉันก็ยังว่าง ก็ฉันรับรู้ทุกสิ่งที่เธอ
โอ้ยเลิศ
นั้นส่งถึง
โอ้ยเลิศอันนี้ชอบฉาก
ชุด
อื้อหือชุดนี้คุณแซ่บมาก
บอกแล้วเคยเห็นชุดแล้วแบบ
แซ่บเกิน
อุ้ยน้องก็เป็นเหรอ
อุ้ยดีมากเขาเป็นแวมไพร์
แหมเห็นตาแดงก็เป็นแวมไพร์ขึ้นมาทันทีเลย
เออใช่
Just talk about love baby
เต้นแซ่บแบบเต้น
จริงสมกับเป็นยายกุลของฉัน
เพราะใจฉันก็ยังว่าง
เอาอะไรอ่ะ
อ่ะ
มันดูสั้นไปปะ สามนาทีมันสั้นไปปะ
มึง
สำหรับชาย
ศักยภาพในการแปลความ เอ็ม วี
เอางี้คุณผู้ชมเราก็พูดเหมือนเดิมเนาะคือพวกเราไม่ได้มีความรู้เรื่องการปันปริเออวรรณกรรมไทยปริทัศน์
ตีความดีไซน์ฉากทั้งหมดอะไม่ได้เกี่ยวอืม
มีความเออ ไม่รู้เพิกแล้วกันอ่ะก็คือจะให้ได้แค่ความรู้สึก สำหรับเราอ่ะอันนี้ส่วนตัวเราชอบมากเราชอบมากหนึ่งคือเราบอกว่าในวงเนี้ยคือแรกเริ่มรู้จักวงเพราะน้อง
กุลกุลโตะ
โชกุนแล้วเราชอบลายเต้นของน้องมากแล้วก็วันนี้สำหรับเราคือไม่ผิดหวังเลยเต้นคือสับแล้วก็ชอบแล้วก็เหมาะกับโอเคเหมาะกับเยกุลของฉันแล้วก็ชุดเชิ้ต เปรี้ยวอืมหมายถึงชุดกูเนี่ยเปรี้ยวเนี่ย
เพราะว่าไปออกกำลังกายมา
เออใช่
ชุดน้องแบบ
แล้วที่เรื่องไปกว่านั้นคืออันนี้เราเราขอโทษแล้วกัน อาจจะถ้าถ้าถ้าอาจจะใครไม่สบายใจอันนี้ขอโทษเพราะว่าด้วยความที่มันอาจต้องยอมรับมันเหมือนมีพระเอกมีสองคนน่ะเข้าใจปะ
เออ
เราก็เลยจะมีความจิ้นพอมีความจิ้นแล้วเราก็เลยแบบเหมือนมีความสุข
เออ
เพิ่มขึ้นอาจจะพี่ขอโทษนะถ้าสมมติแบบ
คือถ้าเขาไม่มีเจตนางั้นเออเราเออ
เออไม่ได้มีเจตนานี่พี่ขอโทษแต่ว่าส่วนเป็นส่วนตัวพี่ตรงนี้ห้ามมองเข้ามา
ฉันด้วยฉันด้วย
เออพี่รู้สึกว่ามันทำให้การดู เอ็ม วี มันมีความสุขขึ้น อาจจะเป็นมิตรจิตมิตรใจมิตรภาพแต่เราก็มีความสุขขึ้นตรงนี้
มิตรภาพก็ได้ แต่ว่าแบบจิ้นจิ้นก็ได้จิ้นก็ถือว่าทำได้ดี
เราเป็น เรามีความสุขขึ้นตรงนี้ เล็กๆในมุมของพี่ใครอย่ามาคิดแบบพี่เราไม่ดีเออ
คือถ้าฉันฉันตีความแบบเอาแบบมโนเลยนะ
อ่า
ฉันตีความว่าจิ้นแหละแล้วเป็น feel แบบว่าอาจจะเป็นจิ้นเชิงมิตรภาพอะไรก็ตามแต่อาจจะไม่รู้ว่าความรักแบบไหนแต่มิตรภาพประกันอะแล้วเหมือนกับว่าอ่านน้องน้องเอ่อน้องโชกุนนะเหมือน
อ่า อ่า อ่า
protect ให้แบบ น้องจำรอด feel นั้นป่ะเหมือนให้จำหนีไป
อ่า
feel นั้นป่ะ
อ่า
แล้วเหมือนพอสุดท้ายอะเหมือนน้องจำก็ก็ก็กลายเป็นซอมบี้ใช่ป่ะ
อ่า
แล้วก็สุดท้ายที่แบบสุดท้ายที่ตายเยกุลมันสีแดงอะฉันก็เลยเหมือนแบบเออนางก็เลยแบบเลือกที่จะเป็นซอมตาม
ก็เป็นแดงด้วย อ่าก็แค่แบบ
ประมาณนี้ไม่รู้ไม่รู้
ก็แค่อยากได้เหมือนอยากได้แบบไหนก็บอกมา
เอ
อะไรอย่างนี้เหรอ
อ ถ้าชอบฉันก็แค่บอก
เออเหรอ
เราฟังตั้งนานละ เออไม่รู้ <laughs> มีความรู้มากมั้ง
เออตอนแรกเหมือนพยายามช่วยกันช่วยกันหนี เออแต่ว่าเพลงก็เหมือนกับแบบก็พูดมาซีอะไรเงี้ยก็รออยู่รอจะฟังอยู่อะไรอย่างงี้
เหมือนเหมือนเหมือนเพลงกับ เอ็ม วี แบบเหมือนกับเราสามารถตีความให้เนื้อเพลงเป็นแบบ เอ็ม วี ก็ได้หรือจะฟังเพลงแล้วแบบไปตีความเป็นแนวอื่นก็ได้อะมันไม่ได้มันไม่ได้แบบ fix ขนาดนั้นอะนี่มองอย่างนี้นะ
อืม อืมอืม อืมอืมอืมแต่ว่าถ้าไม่เอา เอ็ม วี เลยส่วนตัวรู้สึกว่าเพลงมันประมาณแบบก็เนี่ยชอบใหม่ไหนลองบอกแบบบอกมาซีอะไรก็คือเราฟังอยู่อะไรเงี้ยเออมาคุยกันมาคุยกันหน่อยมาคุยกันเซ
อืม ลองอย่างเนี้ย
ยังไงเซเป็นไม่เป็นแฟนอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเหมือนแบบ
เออ
นั่นอะนานมากเนี่ยพร้อมทุกอย่างแล้วเหลือเธอพูดมาเอาไง
เออเข้าใจปะ
จะให้ฉันปรับยังไงจะให้ยังไงได้หมด
เออใช่ อะไรอย่างเงี้ยอืม
for you อะไรอย่างเงี้ย just talk ให้มาคุยกันอะไรอย่างงี้
อืมยังไงเซ
ดีความปะ
แต่มิตรภาพดีมากดีเกินขอโทษแต่มิตรภาพดีเกินในมุมเล็กๆของพี่ตรงนี้ตั้งการ์ดไว้ก่อนไม่เกี่ยวใครคิดที่อื่นก็ไปตรงอื่นไม่ใช่พี่ตรงนี้
แต่ เอ็มวี ดูแบบร้อนแรงดูเผ็ดร้อนอะ
อืมร้อนแรงเผ็ดร้อน
ก็ถือเรื่องได้ดีนะสำหรับนี่นี่มองว่าถ้าเปิดมาเป็น
อืม
เพลงช้าแบบแบบเคยนะการตกคนมันจะแบบไม่เท่าเพลงเร็วอะในการ
อืม อืมอืมอืม
แบบเปิดมาแล้วเป็นเพลงเพลงกุลอะถ้าจะเต้นแซ่บเต้นเผ็ด
อืม อืมอืมอืม
ที่สุดอะ
อืม
แล้วตอนนี้คนแบบน้องเป็นแบบไหล่แบบคนหุ่นดี
อืม
แบบมีกล้ามเนื้อนิดๆไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือนเรา
<laughs> ไหล่แบบคนหุ่นดีใช่ป่ะมีกล้ามเนื้อนิดๆอย่างเงี้ยเออแล้วก็เป็นคนเอวเล็กมาก
เออ จริง
มองน้องๆก็คือแบบว่าน้องควรเป็นแบบอย่างในการสอนเรื่องสามเหลี่ยม คือแบบ ไหล่สวยเอวเล็กแบบลงตัวมาก เลิศอ่ะ
เราก็คือเป็นตัวอย่างของสี่เหลี่ยมคางหมู ไม่ได้รูปทรงนะเป็นหมูค่ะเป็นหมูเลย อืมเป็นหมูเลยเลย
เออ เลยเหรอ ใช่แล้วก็แบบ ยินดีกับน้องด้วยที่น้องซื้อบ้านได้แล้ว
อุ้ย
น้องยังซื้อบ้านแล้วใช่ยังตามข่าวมา
จริงเหรอใหญ่ไหม มีแม่บ้านยัง
ไม่เขาไม่มี <laughs> ไม่มีที่ให้มึง
อ๋อไม่มีมีแม่บ้านไหม
ชอบเป็นกลับก็ได้
เออเข้าใจไหม คือ พี่อ่ะ พร้อมที่จะไปทำงานบ้านเลยตอนนี้คือเหนื่อยมากกับงานที่ทำอยู่
ไม่เกี่ยวกับน้องโชกุนแต่อย่างใด
ใช่
อยากลาออก
ไม่ เข้าใจไหมใครขาดแม่บ้านพี่กวาดขยะถูพื้นเช็ดบ้านล้างรถล้างจานขัดห้องน้ำหุงข้าวทำกับข้าวเป็นหมดจ่ายตลาดต่อปากต่อคำกับป้าในตลาดได้หมด
ได้หมด
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับคนเจ้าของบ้าน
เออ ไม่เกี่ยวเลยเออแต่จะบอกว่าแบบ ถ้า เอ็ม วี นี้เพลงนี้ตั้งใจทำมาให้โชกุนอ่ะก็บอกเลยว่าทำได้ดี
อืม เออใช่จริง
ทำได้แบบดึงดึงความเป็นน้องออกมาได้แบบครบถ้วน
อืมอืม อืมเรา ไม่รู้นะถ้าเห็นเนี่ยคือพี่จะยิ้มตลอดเวลาพี่รู้สึกแบบมันมันมีความสุขกับกับสิ่งที่ดูอยู่จริงๆแล้วก็ความน่ารักของเคมีเคใจของของมิตรภาพเพื่อน เออ <laughs> ของเพื่อนเออน่ารักมากเลยอ่ะคุณผู้ชมเกิน
จริง และยิ่งแบบยิ่งโตวันโตคืน
จริง อืม
ใครเป็นครูสอนยายโชกุนเล่นสายตาสารภาพฉันมานางแพรวพราวแบบก้าวกระโดดขึ้นทุกครั้งที่เห็นนางมี performance ฉันบอกเลยการเล่นตาของนางโชกุนเนี่ยของน้องโชกุนเนี่ย
อืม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  ชอบไหมไหนลองบอกคุณผู้ชมชอบไหมไหนลองเมนต์มาคุยกันสำหรับเพลงนี้
เออ
Just Talk
ซึ่งตอนนี้กี่วิวแล้วนะตอนที่เราทำอ่ะหกแสนกว่าปะ
อ่า บ้าจะเกือบแปดแสนกว่าแล้วเป้า เอาหกแสนกว่าหกแสนกว่าอืม
หกแสนกว่า ขอเราไปช่วยกันชูให้น้องถึงล้านดีไหม
อ่ะ จริงช่วยกันช่วยกันคุณผู้ชมเปิดฟังช่วยกัน
เออ
น่ารักอ่ะ แต่จำก็น่ารักด้วยเนาะเคมีโอ้ย
อืม
สักเรื่องไหม <laughs> เอาอีกแล้วยุ่ง
อีกแล้วโยง
ยุ่ง
วายนะ ปากดีมิสเกรด
อ่ะ จีดูมันพูดจีดูมันพูด
อ่ะก็ประมาณนี
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าชอบใหม่ไหม
้ อุ้ยแต่แต่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเพราะยังไม่ดู
โอ
เอ็มวี
น่ารักอ่ะเอออันนี้น่ารักจริงชอบใหม่เนี่ยลองบอก Just Talk นะครับของน้องโชกุนอย่าลืมไปติดตามกันได้เดี๋ยวเรามาต่อกับ
เพลงที่สองก็คือพี่กัน
อะไรอีกอีกสองคนพี่กัน
พี่กันเป็นที่สองพี่ใหญ่แห่ง
อ่า
PROXIE หรือน้องกันศูนย์หก
อ่าพี่ใหญ่ วงการศูนย์หกอ่ะเดี๋ยวไปติดตามกันคุณผู้ชม
เรียนกับพี่ยักษ์ โอเค